งานใกล้กัน เธออยู่ฝึกอบจ ผมฝึกอยู่บริษัทเอกชนอยู่ติดกับอบจ แต่ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นแฟนกันที่เปิดที่เนี่ยแหละทะเลาะกันเนี่ยแหละ ผมก็รู้เลยว่าเป็นตัวตนที่แท้เปิดเผยมาทุกอย่างเลยก็รู้เลยว่ามาจากกำแพงแสนมาจากเธอหมดทุกอย่างเลย ผมร้องจนหมดไม่มีอะไรจะร้องแล้ว แต่ตอนนี้เธองอนอยู่ เธองอนอยู่ คือใช่แล้วผมพูดประชดไปด้วยอ่ะ ผมก็ไม่มีใครอ่ะ ใช่ ใช่ แต่แบบว่าความรักของเราอ่ะ เราสื่อถึงกันได้ ผ่านโพสต์ แล้วผมถึงเนี่ยอันนี้ต้องง้อเลยใช่ผมต้องง้อเราสื่อกันถึงโพสต์ เราสื่อความรักกันถึงโพสต์ แต่ผมก็บอกแล้วผู้หญิงในใจผมก็ไม่มีใคร พี่นุ่นดูพี่อยู่ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ใช่นุ่นพัชราพรนะครับนุ่นพัชรา พร ผมเดี๋ยวผมต้อง add เพื่อนเธอคุยกับเพื่อนเธอเดี๋ยวขอเบอร์ เดี๋ยวขอเบอร์ พี่นุ่นดูพี่อยู่ นุ่นพัชราพี่นุ่นในใจผมใช่ไหมใช่นุ่นในใจผมที่รักดูอยู่ใช่ไหมผมก็รู้ว่าดูอยู่ตลอดถูกไลน์นั่นแหละ เขาก็ผิดหมดทุกอย่างเขาพูดไปอ่ะ ถ้าเขาพูดประชดเขาใจผมไม่มีใครเลยผมก็ว่าไม่ถอดใจใจนี้ผมก็ไม่มีใครเลย ก็ผมบอกแล้ว ใช่ เราสื่อความรักกัน ผ่านโพสต์ แล้วก็บอกแล้วที่ผมไลฟ์อ่ะผมโสดแต่ก็ มีผู้หญิงในใจแล้วผมก็ไม่มีใครเลยผมไม่คุยกับแฟนคลับคนไหนเลย ใช่ถ้าแบบว่าคุยแบบว่า ส่วนตัวถ้าแบบเป็นแอคหลุมเหมือนคุยอยู่อ่ะ ถ้าเป็นแบบว่าแอคเขาหลุม ถ้าแบบว่าคุยเปิดหน้าจริงๆยังไม่คุย ผมผิดใช่ผมผิด ผมผิดหมดเลยถ้าผมไปพูดอ่ะผมผิดหมดเลยผมต้องง้อ ผมต้องง้อเธอ แต่เราสื่อความรักกันผ่านโพสต์แต่เราไม่ได้คุยกันแต่ผมก็ต้องบอกนี่แหละบอกเธอ รีบไปง้อเลยเดี๋ยวผมรีบไปง้อ แทนที่จะรีบง้อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณแฟนคลับครับผมต้องไปง้อแทนที่จะไปง้อมีแต่นั่งไลฟ์เดี๋ยวผมไปง้อเธอก่อนเดี๋ยวโทรคุยง้อเธอเลยหน้าไลฟ์เดี๋ยว add ไปหาเพื่อนเธอตอนนี้เธองอนอยู่เธอไม่ตอบผม เธอโกรธผมเธอเกลียดผมตอนเนี้ย ต้องง้อเดี๋ยวโทรไปง้อ ต้องโทรไปง้อ
สวัสดีครับ คอนเทนต์นี้นะครับ ก็คือว่าผมอะครับจะมาขายหล่อ ขายเท่ครับ ขายรอยยิ้มครับ แต่ไม่ขายหน้านะครับ โอเคนะครับ ขอย้ำนะครับ ไม่ขายขี้หน้านะครับ โอเคขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ คอนเทนต์นี้นะครับเนี่ยครับผมจะมาเปิด
คุยแบบว่าเปิดหน้าคุยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้คุยกันแต่พูดสื่อครับ พูดสื่อออกมาผมต้องไปง้อเธอ ระวังฟ้าผ่า ผมต้องไปง้อเธอ ผมผิดหมดทุกอย่างอะ อยู่ที่เธอก่อนตอนเนี้ย ว่าเธอจะโกรธผมไหมเกลียดผมไหม ไม่เอาผมไม่ต้องการเงินผมต้องการให้ช่วยกัน connection งานในวงการบันเทิงด้วยกัน ตอนเนี้ยผมส่ง comp card ไปแล้ว ก็คือตอนเนี้ยผมส่ง comp card ไปแล้ว ตอนนี้ผมส่ง comp card ไปแล้ว ส่ง comp card ไปแล้ว ตอนนี้ผมส่ง comp card ไปแล้ว เบาๆเพื่อน ดึกแล้วดึกแล้ว ตอนนี้ผมส่ง comp card ไปแล้ว สวัสดี 3,200 คนดูนะครับ ขอบคุณนะครับ ผมให้ดูไปแล้วบันทึกไลฟ์ไว้เลย บันทึกได้ ผมก็ต้องปกป้องสิทธิดูแลเธอ เธอจะฟ้องก็ฟ้องนั่นแหละ ผมก็ปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของเธอนี่แหละ ของผู้หญิงในใจผมเนี่ยแหละ แต่อย่างน้อยเนี่ยผมก็ปกป้องอ่ะ แล้วผมก็ไม่มีใคร ผมไปพูดไปถกไปใจผมก็ไม่มีใคร แล้วผมไม่ถอดใจ แล้วผมก็เนี่ยแหละไม่ท้อด้วย แล้วผมก็ไม่มีใคร ใช่ถ้าแบบว่าคุยทางโทรศัพท์อย่างเงี้ย ยังแบบว่าคุยจีบกันอย่างเงี้ย ยังไม่ได้แบบว่าคุยกัน จริง ๆ แต่แบบว่าสื่อความรักกันแต่ผมอะรู้จากเปิดเผยอะขอบคุณนะครับพี่กวินนา ขอบคุณนะครับพี่สำหรับกุหลาบพี่กวินนา ผมอ่านภาษาชื่อภาษาอังกฤษผมอ่านได้หมดอะถ้าเป็นภาษาไทย ไม่บาย ไม่ใช่เราไม่บาย ผมไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น ผมต้องการให้แบบว่าเราสร้างด้วยกัน ไป contact งานในวงการบันเทิงด้วยกัน สิ่งที่ผมตั้งใจ Thank you for stick นะครับ Thank you, thank you for stick นะครับ Thank you for stick นะครับ ผมต้องการแค่